เครื่องล้างไตอัตโนมัติมีเสียงสัญญาณเตือนพร้อมแสดงข้อความใส่ตลับใหม่อีกครั้ง กดปุ่มสีแดงเพื่อหยุดเสียงสัญญาณเตือน สาเหตุเกิดจากการใส่ตลับสายไม่แน่น ปิดประตูเครื่องไม่สนิท ดึงคันโยกปิดไม่สนิทในตำแหน่งที่ถูกต้อง ปิดประตูหนีบสายบริเวณช่องทางออกของสาย ใช้ตลับสายชุดเก่าที่มีน้ำและอากาศปนกัน ตลับสายมีรอยขาด หรือการวางตัวเครื่องเอียง วิธีการแก้ไข แก้ไขโดยการเปิดประตูเครื่องนำตลับเก่าออก ใส่ตลับใหม่ให้แน่นสนิท ตรวจสอบตำแหน่งที่ใส่อีกครั้ง กดปุ่มสีเขียวเพื่อให้เครื่องทำงานต่อ หากคุณแก้ไขตามขั้นตอนเบื้องต้นแล้ว แต่เสียงสัญญาณยังดัง และเครื่องขึ้นหน้าจอ ใส่ตลับใหม่อีกครั้ง แนะนำให้ติดต่อ PD Hotline 080-785-9942 ทันที เพื่อขอรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ